กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องgrace.zepeto อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการใช้หลายบัญชีในเครื่องเดียวนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะคะ อันนี้คือเราสมัครไลน์อยู่นะ ก็กดไปที่เชื่อมต่อไปที่ Facebook นะคะ Facebook อันนี้เราเคยสมัครแล้วก็เลยไม่ต้องอะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ยังไม่ได้สมัครด้วยนะคะ ตัวของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็สามารถกลับไปที่เดิมได้นะคะ ตอนแรกเราสมัครอะไรไว้ก็ต้องจำไว้นะคะ อันนี้คือสมัครไลน์ไว้ก็กลับไปที่ไลน์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดอนุญาตค่ะ มันก็จะกลับมาให้ที่อันเดิมนะคะ อันนี้นะคะก็จะมาสอนตรงที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็กดไปที่ Log Out นะคะ ทุกคน แล้วก็กดไปที่คำว่าสร้างตัวละครค่ะ กดยอมรับทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทุกคนจะสมัครด้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามสมัครบัญชีเดิมที่เราเคยสมัครนะคะ อันนี้กรอกที่อยู่อีเมลนะคะ อันนี้บางอันเคยใช้ไปแล้วก็อาจจะมันก็จะไม่ให้ค่ะ อันนี้ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอันไหนใช้ไปแล้วบ้างนะคะ ก็สุ่มจนกว่าจะได้เลย อันนี้นะคะก็ได้ค่ะ ก็กดไปที่ Gmail ของเรานะคะ แล้วก็อันนี้คือไม่ได้ใช้ Gmail ไอที่เรากดใช้อันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาค่ะ กดไปที่อันแรกนะคะ แล้วก็มันจะเขียนว่ายืนยันหมายเลข Zepeto นะคะ แล้วก็จำหมายเลขมาแค่4หลักค่ะ อ้าว เขียนผิด อันนี้ต้องเป็น 24 นะคะ ส่วน ID นะคะ ก็จะตั้งยังไงก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตั้งมั่วๆไปเลย ส่วนอันนี้จะเป็นรหัสผ่านนะคะ ตั้งยังไงก็ได้ให้เราจำได้นะคะ ทีนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดสำเร็จค่ะ แล้วก็กดไว้ที่หลังนะคะ เลือกเพศได้เลย อันนี้ก็จะเลือกรูปนะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ให้เห็นรูปนะ พอเลือกรูปเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกสีผิวค่ะ ก็จะใช้อันสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็เอาหน้ายังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปปรับเอาเองนะคะ อันนี้ปรับโครงหน้าตามคลิปที่ผ่านมาแล้วก็เคยสอนไปแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกทรงผมค่ะ กดบันทึกเลยนะคะ อันนี้ให้เลือกชุดนะ แต่ว่ามันก็เราก็จะแบบว่าคือไม่ใส่นะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแค่บัญชีรองนะคะ แล้วมันก็จะมีให้ตั้งชื่อตัวละครนะคะ ก็ตั้งชื่อไปเลย จะตั้งยังไงก็ได้นะคะ อันนี้จะตั้งเป็น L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  ไปเลย ก็แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำ quest ในนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะกลับมาที่แอปนี้แบบว่ากดกลับมาที่ตรงนี้นะคะ ก็กดไปที่ Log out นะคะ มันก็จะมีขึ้นมาเลย อันนี้เปลี่ยนกลับเป็นบัญชีหลักก่อนเนาะ ก็นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย